สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับนะครับสี่เหรียญนี้นะครับของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับทุกท่านน่าจะรู้นะครับครับทุกท่าน มีกันแน่นอนนะครับผมรับซื้อจริงนะครับขอให้ทุกท่านนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับเพราะว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดานะครับใช้ทั่วไปนะครับแต่นะครับทุกท่านลองสังเกตเหรียญของท่านนะครับหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับหยิบเหรียญนะครับ ของท่านนะครับขึ้นมาสังเกตนะครับว่าเหรียญนี้ นะครับเป็นแบบไหนนะครับที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับต้องตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับถึงจะขายได้นะครับทุกท่านนะครับถ้าไม่ตรงนะครับทางร้านต้อง ต้องขออภัยนะครับทางร้าน บอกไว้เลยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับบางคนใจร้อนนะครับรีบ ผมขอให้ทุกท่านนะครับเสียเวลาแค่นิดนึงนะครับแล้วคุณจะได้เงินกลับบ้านไปแน่นอนนะครับคุณ รู้ไหมว่าเหรียญนี้นะครับกาญจนาภิเษกนะครับเนี่ยสี่เหรียญนี้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่ามีการผลิตผิดพลาดอยู่จริงนะครับทุกท่านนะครับ ทุกท่าน เชื่อได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะทุกท่าน ไม่เคยสังเกตเหรียญนะครับบางคนใช้ไปนะครับน่าเสียดายมากเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับนะครับผมบอกเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆผมจะอธิบายเรื่องการติดต่อก่อนนะครับเพราะว่าทุกท่านนะครับ นะครับทุกคนนะครับ ส่งมาสอบถามมากเลยครับที่ว่า ใต้คอมเมนต์นะครับผมต้องขออภัยนะครับบางบางครั้งไม่ได้ ตอบกลับไปนะครับ ขออภัยนะครับเพราะว่าใต้คอมเมนต์นะครับทุกท่านนะครับ ข้อความที่ที่ใต้คอมเมนต์เนี่ย สามารถนะครับ ข้อคิดจะได้นะครับพิมพ์มาได้นะครับแต่ห้ามพิมพ์คำสุภาพนะคำที่ไม่สุภาพนะครับห้ามนะครับพิมพ์ได้นะครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับทุกท่านนะครับพิมพ์มาได้นะครับมี อยากจะ บอกเลยนะครับทุกท่านไม่ใช่ว่าทางร้านปิดกั้นนะครับทางร้านไม่ได้ปิดกั้นนะครับทุกท่านพิมพ์มาได้นะครับนะครับติดติชมได้เลยนะครับนะครับต้องปรับปรุงยังไง ขอคำแนะนำด้วยนะครับบางครั้งทางร้านไม่ได้นะครับ ไม่ได้ขออะไรผิดพลาดอะไร ขออภัยนะครับถ้าผิดพลาดอะไรไปนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับนะครับในในในขณะนี้นะครับ ติติได้นะติได้นะครับพิมพ์มาพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับ ทุกท่านนะครับ พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาพูดกันได้นะครับ แต่คำสุภาพนะครับ ต้องสุภาพนะครับ ถ้าไม่สุภาพทางร้านนะครับบล็อกอย่างเดียวนะครับบล็อกนะครับ ไม่บล็อกบางทีผมนะครับ ถ้าเดือดเดือดมาผมฟ้องกลับนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเออผมใจดีนะครับ ผมใจดีถ้าใจไม่ดีนะครับ ผมฟ้องกลับนะครับ ผมบอกเลยเลยนะครับ คนที่พูดจาไม่ดีนะครับ พิมพ์พิมพ์ไม่คำพูดไม่ดีนะครับ มานะครับ ระวังตัวด้วยนะครับ คนแบบนี้นะครับนะครับวางระวังตัว เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ก่อนนะแป๊บนึงนะครับนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นเดี๋ยวทางร้านจะอธิบายให้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้นะฟังคำอธิบายของทางร้านด้วยนะครับคำพูดของทางร้านด้วย ไม่ใช่คุณฟังแต่เนี่ยคุณจะดูแต่รูปอย่างเดียวไม่ใช่นะคุณฟังให้จบฟังฟังแล้วก็ฟังคำอธิยาอธิบายของผมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งอ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ทีมงานขึ้นมาให้แล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์นี้ครับ ช่องทางการติดต่อ เข้ามาก่อนครับ อันดับแรกครับ อันดับหนึ่งเข้ามาที่ช่องเอ่อช่องเอ่อช่องไลน์ไลน์ก่อนนะครับต้องขออภัยเข้ามาที่ไลน์ก่อนอันดับหนึ่งนะครับ พิมพ์นะครับนะครับ พิมพ์อ่านี่ครับ แล้วก็ถ่ายรูปมานะครับ ต้องขออภัยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ขอให้ชัดเจนนะครับ และส่งมาประเมินราคานะครับนะครับ ทางร้านจะตอบกลับไปในทันทีนะครับ ถ้าทางร้านรับซื้อนะครับ ถ้าทางร้านไม่ได้รับซื้อทางร้านจะไม่ตอบกลับไป เพราะว่าลูกค้าเป็นจำนวนมากมากมากเลยครับ วันหนึ่งครับสามสี่หมื่นข้อความนะครับ เกือบสี่หมื่นข้อความนะครับ ตอนนี้เพราะว่าทีมงานก็ตอบไปเรื่อยๆ ถ้าตอบช้าวันหรือสองวันต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมตอบไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกทุกท่านนะครับนะครับ ทีมงานเรามีนะครับ ต้องขออภัย ผมรับซื้อจริงที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ดูช่องด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนำเข้ามาถึง ห้า นาทีแล้วนะนะผมเอานะครับ เหรียญเนี่ย จะมีด้วยกันนะครับ ขออภัยนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ อ่า นี่คือเหรียญสิบบาทนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่คือสิบบาท อันนี้คือห้าบาทนะครับ ทุกท่านห้าบาท นะครับ นี่คือห้าบาท นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็เหรียญสองบาทนะครับ นี่เห็นไหมครับ กาญจนาภิเษกนะครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่าน นะครับ นี่เหรียญนะครับ หนึ่งบาทนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับหนึ่งบาทนะครับ นะครับ ทุกท่านนะครับ จะมีด้วยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายนะครับผมรับซื้อสี่เหรียญนี้นะครับนะครับสี่เหรียญนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับสี่เหรียญนี้อ่าเป็นแบบไหนนะครับ นะครับเป็นแบบไหนผมให้ราคาสูงนะครับตอนนี้นะครับ นะครับผมให้ราคาสูงและผมต้องการที่สุดเลยตอนนี้นะครับนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวดูไปช้าๆนะครับทุกท่านนะครับนะครับดูไปช้าๆผมรับซื้อจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับต้องขออภัยนะครับ ผมแปะกล้องนะครับต้องขออภัยเดี๋ยวให้ดูนะครับดูไปช้าๆนะครับ สังเกตนะครับสังเกตง่ายๆนะครับเหรียญนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับจะเป็นครับ สังเกตด่วนเลยนะครับทุกท่านหยิบเหรียญของท่านขึ้นมานะครับสังเกตนะครับเหรียญฮะอ่าสิบบาทอ่าครับเห็นไหมครับสิบบาทกาญจนาสิกาญจนาภิเษกนะครับคุณหยิบเหรียญนะครับนะครับเดี๋ยวขออภัยก็ไม่ค่อยจับอ่า นะครับหยิบเหรียญนะครับแล้วมั่นคงให้มั่นคงนะครับแล้วหมุนนะครับ อ่าหมุนนะครับอ่าอันนี้คือเป็น พระเศียรตรงนะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงไม่รับซื้อนะครับอันนี้เหรียญห้าบาทนะครับทุกท่านเหรียญห้าบาท และจับให้มั่นคงนะครับทุกท่านจับให้มั่นคงนะ จับให้มั่นคงนะครับแล้วหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆนะครับทุกท่านหมุนไปช้าๆนะครับ นี่ขออภัยนะครับต้องขออภัยหมุนไปช้าๆแล้วหมุนไปช้าๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือเหรียญห้าบาทคือปกตินะครับไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับแบบนี้ไม่รับซื้อและนี่หมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆอ่านี่เหรียญสองบาทนะครับกาญจนาภิเษกนะครับนี่หมุนไปช้าๆแบบนี้เป็นพระเศียรตรงไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับเป็นพระเศียรตรงยังไม่รับซื้อนะครับ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญปกตินะครับเนี่ย เหรียญปกติไม่รับซื้อนะครับต้องขออภัยนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยคือพระเศียรตรงนะครับหนึ่งบาทนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพระเศียรตรงไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับพระเศียรตรงไม่รับซื้อ นะครับทุกท่าน เหรียญพระเศียรตรงเห็นไหมสิบบาทแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับทุกท่านนะครับ นะครับยังไม่มีราคาแต่ทุกทุกท่านสังเกตนะครับเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับสี่เหรียญนี้นะครับถ้าใครพบเจอนะครับเหรียญหนึ่งบาท เป็นแบบนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวนี่อันนี้หนึ่งบาทก่อน นี่หมุนมาเลยครับหมุนมาช้าๆนี่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ผมให้ราคาขั้นต่ำนะครับแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับห้าร้อยถึง สามพัน บาทนะครับผมให้ราคาสูงนะครับถึง สามพัน บาท นะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นพระเศียรกลับเห็นไหมครับทุกท่าน พระเศียรกลับนะครับหนึ่งบาทเห็นไหมครับนี่พระเศียรกลับ นะครับเป็นพระเศียรกลับนะฮะหนึ่งบาทไปแล้วนะครับเป็นพระเศียรกลับ อ่าเหรียญสิบบาทนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับกล้องไม่จะไม่ชัด อ่า นี่ หมุนไปช้าๆครับ หมุนไปช้าๆนี่เป็นพระเศียรกลับเห็นไหมครับ นี่คือเหรียญสิบบาทนะครับ ห้าร้อยถึงสามพันบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถึง สามพัน บาทนะครับ ให้ราคาสูงถึง สามพัน บาทนะครับนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่านะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ ย้ำนะครับ พระเศียรกลับเท่านั้น ถึงจะมีราคานะครับ และขายได้จริงนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับมีนะครับ อ่าสิบบาท ห้าบาท สองบาท หนึ่งบาทนะครับ เป็นพระเศียรกลับติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับ ทางร้านรับซื้อจริงนะครับนะครับ ให้ราคา สามพัน บาททุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญ แต่ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับนะครับ พระเศียรตรงไม่รับซื้อนะครับ ย้ำเลยนะครับ หยิบเหรียญทุกท่านนะขึ้นมานะครับ เนี่ย เนี่ย คือพระเศียรกลับเห็นไหมครับ เนี่ยพระเศียรกลับแบบนี้มีราคารับซื้อนะครับ ไม่ว่าเหรียญห้าบาท เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับย้ำนี่ พระเศียรกลับแบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับ แบบพระเศียรตรงแบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับ ย้ำเลยนะครับ นะครับ รับซื้อด่วนนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด ต้องเป็นแบบในคลิปเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ